การเวกณ์บรรจงศิลป์ พร้อมกับพระเอกน้องป๊อกเป๊กกลวัฒน์บรรจงศิลป์รับฟังน้ำเสียงพระพุทธท่านที่เคารพรัก
โอ้ จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า เร่ทั้งที่อยู่โรงงาน
โอ้ จะเสกคาถาลงหน้า
ปรบมือต้อนรับกับศิลปินทั้งสองท่านด้วยครับพระคุณท่านที่เคารพ
ทอง ให้ผมมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้อง อกหัก ให้คนรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำชัย ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา
ขอบคุณครับ โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า เมื่อลงชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม
รางวัลนะครับจากคุณแม่ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ โอ้ เพียง มัวเป่าคาถา มหา ลัยแฟนผมนี้รักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ
พี่เล็กขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม ขอบพระคุณเยอะๆเลยนะ
จูบเลยจูบเลยจูบเลย
ค่อยๆ
จูบให้จมจมูกเลย
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้พบกับศิลปินคู่แฝดนะครับอ้วนผอม ทำปันกันเดียวเลย อย่านาทุ่งเชื่อกันนะ
แซวแรงครับ
รับฟังน้ำเสียงอีกสักครู่พบกับกันกวีกวัฒน์
แม่ตาสักคนพ่อขอเสียงแหบออกมาร้อง กันแบบเสียงแห้ง ไม่ดีอย่าดังเวลาแสดง ฟังผม ชี้แจงแจกจ่าย ก่อนอื่นขอกราบเจ้าภาพใจบุญกราบขอบพระคุณด้วยครับ แม่น้ำใจพระ คณะเจ้าภาพให้สดสวยรวยทรัพย์สุขี ให้เธอหมดสิ้นมา ขาดสิ้นบน หมดทุกข์สุขล้น เกินเติน สมดังคะเน เจตนา พี่น้องที่มา เถิดนี้ ขอให้สมหวัง ดังตั้งดวงแดขอให้สมหวัง ดังตั้งดวงแด ให้ทุกท่าน พบแต่ โชคดี
ยกมือวันทา สาธุ ให้ทุกท่านอายุ ยืนยาวให้สุขกว่าใคร ยิ่งใหญ่กว่าเขา ทุกครั้งทุกคราวสุขี ร่ำรวยกว่าใคร ยิ่งใหญ่กว่าคน ความเจ็บความจนอย่าเจอ ชีวิตให้มี สิ่งดีเสมออวยพรท่านเธอเศรษฐี ให้ถูกหกตัวเลขเสกความรวย พรนั้นอำนวยปราณี
ขออนุญาตศิลปินด้านหน้าเวทีครับศิลปินทั้งสองท่าน
ครับผม
รับรางวัลออนไลน์ด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ รางวัลหน้าเวทีทุกท่านเลยแล้วก็ขอบคุณนะครับออนไลน์จากคุณแม่ใจดีด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่แปรงด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่สาวจากโคราชด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณออนไลน์จากพี่สาวจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณ
ใครนะอภิแปลงไหนครับ
พี่แปรงครับช่างตัดผ้า
อ๋อคู่
อำเภอประโคนชัยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลออนไลน์
คู่แฝดของโชเชะใช่ไหม
ขอบคุณรางวัลออนไลน์นะครับจากแม่ทางหนองหงส์นะครับแม่ทางโคราชครับขอบคุณครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลนะครับจากพี่แปลงนะครับห้องเสื้อบ้านตานีนะครับ ห้องตัดเสื้อนี้เป๊ะมากเลยนะครับชุดผ้าไหมนี่สวยทุกชุดเลยครับผม
ครับ แต่เสียดายอย่างเดียวครับพี่ ตัดนานไปหน่อย
คิวยาวใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไปโฆษณาหรอกชุดฉันหลายชุดยังไม่ได้เลย
ณ บ้านหลังใหญ่แห่งนี้ ฉันเองมีชื่ออยู่แล้วว่าสมมาตร
ฉันเองก็มีชื่ออยู่แล้วว่าสมหมาย
นี่ สมหมาย ทุกวันนี้เองเนี่ยพวกเราก็ได้ทำงานอยู่กับเสี่ยกำชัยจนตอนนี้ชีวิตเราเนี่ยก็มั่งมีสีสุข
นั่นน่ะสิเพื่อนเรานี่เติบโตมาได้ก็เพราะเสียทั้งนั้นเลยเพื่อน
นั่นนั่นแหละ ฉันเองเนี่ยก็ไม่อยากไปไหนถึงแม้เราจะร่ำรวยแล้วฉันก็ยังอยากทำงานต่อ
ฉันก็เหมือนกันเพื่อนไม่อยากไปไหนเหมือนกันเราอยู่ที่นี่เติบโตที่นี่เราก็ต้องอยู่ที่นี่ต่อไป
นั่นนะสิว่าแต่ไอเนี่ยที่เต็มตัวไปหมดเนี่ยเข้าไปข้างในแบ่งฉันไหม
50โอ้อันนี้เหรอ ไม่พอจ่ายค่าหวยงวดนี้เลยเพื่อน
เอาละเอาละถ้าเป็นเช่นนั้นอย่าอยู่ช้ากันเลยไปหาเสียกันดีกว่า
ไปซะดีกว่า โลกนอโลกโชคชะตา มนุษย์เกิดมา ชะตาหมุนวน เดียวชั่วเดียวดีเดียวมีเดียวจนเกิดเป็นคน ไม่พ้นเวรกรรม แล้วแต่ดวง บ่วงมนุษย์บางสูงสุดบางสุดต่ำชั่วดีนั้นอยู่ที่การกระทำสมดังคำพระสัมมา
บทบาทการแสดงทางด้านหน้าเวทีของศิลปินพระเอกทั้งสองดวงประจำทีมงานครับ พระเอกการเวกบรรจงศิลป์พร้อมกับพระเอกน้องป๊อกแป๊กโกลวัฒน์บรรจงศิลป์
โช ชีวิต ไม่คิดหนักบ้าง อะไรหลักพักเหนื่อยล้า คิดดูรู้เห็นเป็นเกณฑ์ชะตา กำหนดมา เป็นตัวละครมีชั่วมีดีพอมีพอกินผมศิลปิน กล้วยหอมผู้สอนเป็นตัวกำหนดในบทละครให้ผมมาอ้อนเป็นกลอนลิเก
จากบทบาทการแสดงทางด้านหน้าเวทีของ ศิลปินทั้งสองดวงประจำทีมงานครับพระเอกน้องป๊อกแป๊กกุลวัฒน์บรรจงศิลป์พร้อมกับพระเอกน้องการเวกบรรจงศิลป์ท่านผู้ชมที่เคารพรักในฉากนี้